สวัสดีค่ะ มาพบกับแอดอีกแล้วนะคะ วันนี้แอดมีแนวทางเลขเด็ดรัฐบาลในงวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ จากสามสำนักมาวิเคราะห์ตัวเลขกันนะคะ เพื่อเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆที่ยังไม่มีเลขในใจนะ สามสำนักที่แอดยกมาเป็นตัวอย่างในวันนี้ก็จะมีของไทยรัฐนะคะ Daily New และทีเด็ดเลขเด็ดนะ พร้อมกับการมาดูเลขอิทธิพลนะคะ เลขอิทธิพลประจำวันจันทร์นะ หรือเรียกอีกอย่างว่าเลขมงคลประจำวันจันทร์ด้วยนะคะ ว่ามันจะตรงกับสามสำนักนี้ไหม มันมีอิทธิพลยังไงต่อการออกหวยในรอบวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ไหมคะ เพราะว่ารอบวันที่หนึ่งมิถุนายนนี้ก็ออกวันจันทร์นะคะ แอดนำแนวทางมาฝากเพื่อนๆกันนะ แนวทางนี้อาจมีหลุดบ้างนะคะ ก็ให้เพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าสำนักแรกเนี่ยของไทยรัฐนะมีเลขอะไรบ้างนะคะ ก็จะมี สี่ หก หนึ่ง สอง นะคะ Daily New สอง เก้า หก สาม ศูนย์ เจ็ด สี่ นะคะ ทีเด็ดเลขเด็ดนะคะ ก็จะมีเลขเด่นอยู่สองตัวนะคะ คือ หก กับ ห้า นะ และสุดท้ายนะคะ เรามาดูเลขมงคลประจำวันจันทร์กันนะคะ ว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะ เลขมงคลประจำวันจันทร์ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม หก สี่ แปด ห้า และเจ็ดนะคะ ก็เลขมงคลประจำวันจันทร์นะ ก็ตอนนี้เรารู้กันแล้วนะคะว่าเลขทั้งสามสำนักและเลขมงคลประจำวันจันทร์มีเลขอะไรกันบ้างนะคะ เรามาดูกันเลยนะว่าเลขเด่นนะคะ เลขเด่นมีตัวไหนบ้างนะ เลขเด่นนะคะ เลขเด่นก็จะมีเลขหกนะ หก หกนะคะ ต่อมาคือเลขเจ็ดนะ เจ็ด เจ็ดนะคะ และเลขต่อไปนะเลขสอง สองนะ สองนะ เลขรองนะคะ เลขรองก็คือเลขเด่นที่มันรองลงมานะ เลขเด่นที่มันรองลงมานะคะ มาดูนะว่ามีเลขอะไรบ้าง สี่ สี่ตรงนี้ไหมมีข้างหน้า สี่นะคะ และตัวสุดท้ายนะที่แอดดูนะ สามนะคะ สามนะ ในงวดนี้แอดได้มาห้าตัวนะคะคือหก เจ็ด สอง สี่ สามนะ เพื่อนๆนำไปแทงได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นหก หก หก เจ็ด หก สอง หก สี่ หก สามนะคะ เพื่อนๆคนไหนอยากเล่นกลับก็ดีเหมือนกันนะคะกันไว้ดีกว่าเนาะอย่างเช่นหก หก หก เจ็ด เจ็ด หก หก สอง สอง หก หก สี่ สี่ หก หก สาม สาม หกนะคะแอดก็อยากให้เพื่อนๆระวังเลขหกกันด้วยนะคะว่า มันกลับหัวได้นะอาจจะเป็นเลขเก้าได้นะคะก็กันไว้ก่อนนะ ยังไงแอดก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ แอดก็ขอฝากให้เพื่อนๆกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะแอดจะได้ทำสูตรมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะ ยังไงแอดก็ฝากสูตรหวยนี้ด้วยนะเพื่อนๆคนไหนถูกก็คอมเมนต์บอกแอดด้วยนะคะ หรืออยากได้คลิปไหนเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกแอดนะแอดก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ